ช่วงนี้ไม่มีงานแล้วก็ทำอยู่แถวบ้านก่อนนะครับ ก็พอได้วิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน มานโพนเงินครับ ครับก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็รองานคาราบาวอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มาวิ่งกับทีมงานต่อซับรุ่งเรืองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดบ้าน พิมานโพนเงินนะครับ บ้านนี้เลี้ยงช้างก็เยอะครับ ก็เลยลงภาพให้ดูนะครับ เลี้ยงช้างเป็นอาชีพ หลายครัวเรือนครับ แถวบ้านสำโรงบ้านท่าม่วง ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่เขตติดต่ออยู่กับเขตอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งแถวบ้านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรองานคาราบาวนะครับ หลังจากได้ สอบถามทาง แมคโครที่อยู่ขอนแก่นนะครับ เป็นของปออีทนะครับ ซึ่งทางเฒ่าแก่ก็ บอกมาว่า ตอนนี้ กำลังเคลียร์ เสาเข็มนะครับ ท่อนเสาเข็มที่เขาตัดทิ้งนะครับ แต่ก็มีทีมงานที่วิ่งอยู่ด้วยกันตอนนี้เขาก็ไป standby ที่ขอนแก่นแล้วนะครับ ก็มีงานรองรับครับ ไปวิ่งกับทีมงานของสายป่าหกคูณสองได้ครับ อยู่แถวรอบเมืองขอนแก่นนะครับ ค่าเที่ยวก็พอๆกันกับคาราบาวครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากติดตามคนติดดินอีซี่ไรด้วยนะครับ